สวัสดีเช้าวันทำงานครับเพื่อนๆ ถนนเส้นสามสามหนึ่งครับตอนนี้อยู่แยกปากร่วม บ่อวินศรีราชาครับ วิ่งคู่ขนานไปกับ ทางยกระดับทางด่วนครับข้ามแยก แต่วันนี้เราลองวิ่งข้างล่างครับไม่ได้วิ่งข้างบนสะพานวิ่งข้างล่าง มุ่งหน้า ตรงไปก็จะไป สัตหีบไประยองไปพัทยาได้ครับ สี่แยกปากร่วมบ่อวินครับ วันนี้เราลองวิ่งข้างล่างเราไม่ได้วิ่งข้างบนสะพาน มาดูบรรยากาศติดไฟแดง เลี้ยวขวาก็จะไป เครือสหพัฒน์ครับเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น ไปปลวกแดง สะพานสี่ มาบยางพรครับ วิ่งตรงไปก็จะไปสัตหีบไประยองไปพัทยาครับไปอมตะซิตี้ ถ้าเรามาจากฉะเชิงเทราเราไม่ต้องลงข้างล่างครับเราวิ่งบนสะพานได้เลยวิ่งตรงบนสะพานถ้าจะไปสัตหีบไประยองวิ่งข้างบนครับถ้าข้างล่างจะติดไฟแดง วิ่งบนสะพานจะสะดวก บรรยากาศวิ่งข้างล่างครับวันนี้ วิ่งคู่ขนานไปกับสะพาน ด้านขวานี้จะเป็นสะพาน สะพานด่วน ข้ามแยกปากร่วมแยกอมตะซิตี้ครับ ข้ามตัวเมืองบ่อวิน เพราะว่าการจราจร ค่อนข้างจะหนาแน่น อยู่ในเขตนิคมค่อนข้างหนาแน่นการจราจร ถ้าเราจะเดินทางไปสัตหีบไประยองเราขึ้นสะพานครับ วิ่งบนสะพานวิ่งตรงไปเลย สะดวกคล่องตัวมาก สี่แยกปากร่วมบ่อวินครับ การจราจรค่อนข้างหนาแน่น วิ่งทางลาดคู่ขนานไปกับสะพาน ข้ามตัวเมืองบ่อวินครับ วิ่งข้างล่างนี้การจราจรค่อนข้างหนาแน่นครับ ถ้าเราจะไปสัตหีบไประยองเราวิ่งบนสะพานครับ วิ่งข้างในได้เลย อันนี้คือดูบรรยากาศวิ่งทางราบคู่กับสะพานข้ามแยกครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสี่แยกอมตะซิตี้ นิคมอมตะซิตี้ครับ ด้านขวาก็จะเป็นสะพานครับ สะพานข้ามแยกนิคม ตรงมาก็จะมาติดไฟแดงแบบนี้แหละครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นนิคมอมตะซิตี้ระยองครับ วิ่งตรงไปก็จะไปสัตหีบ ไประยองไปพัทยาครับ ด้านขวายูเทิร์นตรงไปหน่อยหนึ่งก็จะออกคู่คู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาครับ เดินทางมาจาก ฉะเชิงเทรา พนมสารคามโคราช จะไปสัตหีบ ระยองพัทยาวิ่งบนสะพานอย่างเดียวครับข้างล่างไม่ไม่ไม่แนะนำให้วิ่งเพราะว่าการจราจร หนาแน่นมีไฟแดงด้วย ก็เลยทำให้การจรา ช้า ถ้าวิ่งบนสะพานจะสะดวก รถเข้านิคมค่อนข้างเยอะช่วงเช้า สี่แยกอมตะซิตี้ครับ ออกจากอมตะออกจากสี่แยกอมตะซิตี้เราก็เบี่ยงเบี่ยงขวาเข้า ถนนหลักเลยครับ ลงจากสะพานเส้นสามสามหนึ่งมาแล้วก็เข้าถนนหลักไปเลยครับก็วิ่งตรงเลยครับ สะดวกสบายมาก ถ้าเราวิ่งบนสะพานไม่ต้องติดไฟแดง ถนนเส้นสามสามหนึ่งครับพนมสารคามฉะเชิงเทราสัตหีบระยองพัทยาครับ นี่คือเราอยู่ในส่วนของ ถนน ข้างในครับ ลงจากสะพานด่วนมาแล้วเราก็จะเป็น ทางลาบ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ